สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทาในช่อง KT Life อยู่บ้านทำอะไรดี หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ล่อรากเจ้าไลทอปที่สั่งออนไลน์ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ทาจะมารีวิวกันต่อเลยว่า เจ้าไลทอปเนี่ยเลี้ยงยากจริงไหม ผ่านไปแล้ว1เดือนก็พบว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ หากเราเข้าใจเขานะ ปัจจัยแรกเลยก็คือ 1. ดินปลูกค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองหาดูใน Google จะมีหลายสูตรมากเลย บางสูตรก็ใช้วัสดุที่ต้องใช้ส่วนผสมหลายอย่าง บางทีเราก็หาซื้อไม่ได้ มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นนะ ให้เราเข้าใจหัวใจสำคัญของวัสดุปลูกของไลทอปไว้ก่อนว่า ดินต้องร่วนและโปร่ง ส่วนผสมอย่างแรกที่เราใช้คือพีทมอส2ส่วน หรือถ้าใครไม่มีให้ใช้ดินถุงแล้วเอามาร่อนก่อนนะคะ สาเหตุที่เราใช้พีทมอสก็เพราะว่าพีทมอสเป็นวัสดุปลูกที่มีความโปร่ง ไม่เป็นกรดหรือด่างเกินไป ที่สำคัญมีธาตุอาหารเพียงพอที่เจ้าไลทอปจะใช้ประโยชน์ได้ เพราะไลทอปไม่ชอบปุ๋ยเม็ดค่ะ ต่อมาคือเพอร์ไลท์1ส่วน เพอร์ไลท์เนี่ยมีค่าเป็นกรดเบสเป็นกลางเหมือนกัน มีคุณสมบัติที่เป็นรูพรุนทำให้อากาศสามารถเข้าไปในดินและรากหายใจได้ดีค่ะ ส่วนผสมที่3คือดินญี่ปุ่น1ส่วน เป็นดินที่มีธาตุอาหารสูงช่วยให้รากแข็งแรง ป้องกันการเกิดเชื้อรา เขามีลักษณะเป็นรูพรุนทำให้ดินมีอากาศถ่ายเทและระบายน้ำได้ดีด้วยค่ะ ส่วนผสมต่อมาคือหินภูเขาไฟ1ส่วน หินภูเขาไฟช่วยกักเก็บน้ำ ความชื้นและธาตุอาหาร เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้ธาตุอาหารไม่ถูกชะล้างไปง่ายๆค่ะ และส่วนผสมสุดท้าย สตาร์เกอร์จี ใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะ ป้องกันแมลงและศัตรูพืช เวลาเรารดน้ำ สตาร์เกอร์จี เขาก็จะละลายสารออกมา เราจะใส่ไม่เยอะเพราะไลทอปค่อนข้างไวต่อสารเคมี ดังนั้นประมาณเดือนครึ่งเราค่อยมาโรยหน้าดินกันอีกทีค่ะ ส่วนวัสดุรองก้นกระถางเราเลือกใช้หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ ถ้าใครไม่มีไซส์นี้ก็สามารถใช้ตะข่ายปิดหลุมแล้วรองก้นด้วยหินภูเขาไฟไซส์เล็กก็ได้ค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าวัสดุปลูกใช้แค่ดินกับหินภูเขาไฟ หรือดินผสมกับวัสดุปลูกอย่างใดอย่างหนึ่ง แค่ให้ร่วนๆได้ไหม ในมุมมองของเราเราคิดว่าได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าไลทอปเนี่ยเขาไม่ชอบปุ๋ยเม็ดและไวต่อสารเคมีมาก ดังนั้นเขาก็ต้องการสารอาหารแร่ธาตุต่างๆจากดิน ถ้าเราใช้วัสดุปลูกที่หลากหลาย ก็มีโอกาสเพิ่มแร่ธาตุให้เขามากขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับใช้ตามที่หาได้ดูนะคะ 2. แสงแดดสำหรับไลทอปของเราเขาจะได้ทั้งแสงเช้าและแสงเย็น เพราะเราวางไว้ใต้ชายคาบ้าน ไลทอปจะได้รับแสงตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นไปจนถึง 10 โมงกว่าๆ จากนั้นก็จะได้รับแสงอีกครั้งตอนพระอาทิตย์ตกประมาณหลัง 4 โมงเย็นค่ะ เท่าที่เรารวบรวมข้อมูลพบข้อสรุปว่าไลทอปจะชอบแสงที่ไม่แรงจัดยกตัวอย่างเช่นแสงแดดที่ไม่ทำให้เราแสบผิว นั่นก็คือแสงเช้าและแสงแดดอ่อนๆในตอนเย็นค่ะ และข้อสุดท้ายคือการรดน้ำไลทอป ทั้งร้านออนไลน์ที่เราซื้อไลทอปมาและข้อมูลจากในกลุ่มไลทอป เขาต่างก็แนะนำว่าให้รดน้ำต่อเมื่อไลทอปมีอาการเหี่ยวเท่านั้น แต่ถ้าเราปลูกรวมๆกันก็ให้รดบริเวณต้นที่เหี่ยว ส่วนต้นที่ไม่เหี่ยวก็ยังไม่ต้องรดค่ะ เพื่อป้องกันรากเน่านั่นเอง มือใหม่อย่างเรายังปลูกรอดนะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจไลทอปแต่ยังลังเลกลัวเลี้ยงยาก ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ลองเอาวิธีของเราไปใช้ดูนะคะ KT Life อยู่บ้านทำอะไรดีเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ